สวัสดีค่ะทุกคนครัวโง่ๆกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาทำเมนูง่ายๆค่ะ นั่นก็คือน้ำนมข้าวโพดนั่นเองนะคะ มีวัตถุดิบไม่กี่อย่างค่ะ ก็จะมีข้าวโพดนะคะ น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็น้ำเปล่าแค่นั้นค่ะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาฝานข้าวโพดนะคะ เอาแต่เนื้อเขานะคะ พอเราฝานเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนฝานเสร็จกันแล้วค่ะ อุ้มก็ขวานข้าวโพดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมโถปั่นค่ะ แล้วเรานะคะก็จะใส่ข้าวโพดที่เราขวานเสร็จนะคะลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็จะตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะใช้น้ำนะคะ ต้มสุกเนาะ แล้วมันเย็นตัวลงนะคะ ในการปั่นนะคะ ถ้าเราไม่ใช้น้ำต้มสุกหรือว่าใช้น้ำธรรมดานะคะ มันก็จะแยกส่วนค่ะ กับตัวกากแล้วก็ตัวน้ำนะคะ ทุกคน อีกเรื่องสำคัญนะคะ คือถ้าของของเรานะคะทำไม่สะอาดนะคะ มันก็จะแยกชั้นได้แล้วก็จะเสียเร็วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ พอเราปั่นเสร็จนะคะ เราก็จะใช้กระชอนนะคะ แยกกากนะคะ แล้วก็ตัวน้ำออกจากกันค่ะ เราก็ค่อยๆคนนะคะ อุ้มก็จะแยกกากกับแยกน้ำนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ดูว่ามีกากหลงเหลือไหม ถ้าไม่มีกากก็ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ พอเราได้น้ำข้าวโพดนะคะ ตามต้องการเราก็จะเอามาต้มกันค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะต้มด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เราดูในภาพนะคะ ดูว่าน้ำมันน้อยนะ แต่ว่าความจริงแล้วน้ำมันเยอะนะคะ ทุกคน เราก็จะค่อยๆคนนะคะ อย่าเปิดไฟแรงค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ตัวน้ำนะคะ กับตัวกากของเขาเนี่ยก็จะแยกชั้นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนมันอุ่นๆค่ะ พอเขาเริ่มอุ่นนะคะ อุ้มก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ มันก็จะพอดีและหวานพอดีค่ะ ถ้าใครนะคะชอบหวานกว่านี้นะคะ ก็สามารถเติมได้ค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคน เราต้องใส่เกลือค่ะ วันนี้อุ้มใส่เกลือหนึ่งหยิบมือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน น้ำนมข้าวโพดของเรานะคะ หอมอร่อยมีประโยชน์ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กด like กด Subscribe อุ้มด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายจ้า